สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมหลังจากห่างหายไปนานนะครับผมก็ไม่ได้หายไปไหนครับ ID หายครับผม แล้วก็ไม่ค่อยจะมีเวลานะครับมาวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูพระคงลำพูนนะครับผมหนึ่งในพระที่ยอดนิยมมากผมเชื่อว่าถ้าผมลงไปนี่ก็มีความเห็นหลากหลายนะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูชอบตามผมก็เล่นตามผมแล้วกันนี่ครับพระคงลำพูนองค์นี้ถือว่าตำหนิชัดเจนครบทุกอย่างนะครับ จริงๆผมดูไม่ยากเลยครับอันดับแรกนะครับ ผมเน้นตรงฐานนะครับ นี่เห็นไหมครับตรงฐานตรงนี้ นี่ครับฐานเส้นนี้ครับส่วนมากถ้าฐานชัดๆนี่ก็คือ ใช่เลยนะครับสวยนะครับฐานตรงนี้ต้องชัดนะครับคมนะครับ นี่ครับผมเน้นตรงฐานตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับมองต่อไปครับตรงแขนเลยครับนี่ครับ แขนตรงนี้ต้องตรงนะครับต้องเป็นแนวตรงนะครับ แขนตรงนี้ครับต้องเป็นแนวตรงเส้นตรงเลยนะครับต้องเป็นแท่งตรงๆครับถ้าบิดเบี้ยวนี้ก็พิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับนี่ครับ จะมีเส้นเล็กๆใต้ฐานตรงนี้นะครับเส้นแตกตรงนี้นะครับ นี่ครับผมพิจารณาเส้นแตกตรงนี้นะครับเล็กๆใต้ฐานตรงนี้นะครับนี่ครับเส้นแตกใต้ฐานตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเม็ดตรงนี้นะครับอยู่บนนี้ครับจะเป็นชั้น3ชั้นนะครับจะเป็นเส้นอย่างเงี้ยครับก็จะมีเม็ดอยู่ตรงนี้อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผมสังเกตแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลายนิ้วมือครับ เห็นไหมครับนี่ครับปลายนิ้วมือครับจะมีคล้ายๆเป็นแตกเขาเรียกว่าแตกเป็นเลข7นะครับผม เนี่ยครับปลายนิ้วมือตรงนี้นะครับ แล้วก็นิ้วมือนะครับ จะเป็น อย่างนี้เลยนะครับแท่งนี้แล้วก็จะมีแหลมๆขึ้นไปนะครับผม ลักษณะประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็ มือครับ ตรงมือตรงนี้นะครับแล้วจะมีเม็ดตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็ขึ้นมาจะหักลงครับแล้วก็จะมีเม็ดตรงนี้มีเส้นตรงนี้นะครับดูแค่นี้เลยครับผมพระคงลำพูนถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็ ไม่น่าจะใช่แล้วครับ แล้วก็อย่างพลิกมาครับนี่ครับเห็นไหมครับคราวนี้เห็นมีใครไม่รู้ครับสอนแต่ว่าผมก็ใช้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับจะเป็นก้อนตรงนี้ครับก้อนกลมๆตรงนี้เลยนะครับ มีทุกองค์ครับส่วนมากครับถ้าแบบสวยๆแล้วถ้าเต็มครับแข้งเต็มจะมีทุกองค์นะครับผมแล้วก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งครับ นี่ครับจะมีเข็มตรงนี้ครับเห็นไหมครับเข็มนี้คมๆเลยนะครับ เนี่ยครับมีทุกองค์ครับเป็นในตำหนิครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ดูแค่นี้ครับผมดูแค่นี้เลยโคนี่ก็สามารถทำกันได้ครับผิวไม่ผิวแต่อันนี้คือ แบบสวยนะครับเนี่ยครับจะเป็นโพเม็ดชัดๆเลยนะครับ เนี่ยครับหูครับอ่ะมาดูหูเลขหนึ่งครับ นี่หูตรงนี้ครับ จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งไทยนะครับนี่ครับแวบแวบ นี่ครับ แล้วก็ตรงปากตรงนี้นะครับ นี่ปากเขาเรียกว่าเขี้ยวยักษ์นะครับ นี่มี แค่นี้ครับพระคงไม่ยากเลยครับ ดูแค่นี้เสร็จจบเลยครับดูให้ฐานเป็นให้มือเป็นแบบนี้นะครับจบเลย นี่ครับมีเข็มตรงนี้คมๆ แล้วก็มีก้อนตรงนี้นะครับเนี่ย ดูแค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกองค์หนึ่ง สมมุติว่าองค์นี้ครับเห็นไหม ตรงนี้ก็สวยนะครับ ดูข้างตรงนี้เข่าหาย เนี่ยครับเข่าหายเห็นไหมครับ หายเราดูยังไง นี่ ดูฐาน ตรงนะครับมีชั้นตรงนี้นะครับสวยนะครับแบบนี้ดูง่ายครับเส้นตรงนี้ครับ เส้นใต้แขนนะครับ ปลายนี้เป็นคล้ายๆอย่างเลข7นะครับ ชัดเจน นี่ครับมีเม็ดตรงนี้ครับ นะครับเห็นไหมเส้นตรงนี้ครับสำคัญมากครับ เป็นเส้นอย่างนี้นะครับแขนชัดๆแบบนี้นะครับ ดูง่ายเลยครับผมนี่ไม่ต้องไปดูโพครับ ละเอียดเยอะ ดูแค่นี้ไปก่อนนะครับที่ของเก๊ทำไม่ได้นะครับอันนี้อีกองค์หนึ่งครับ นี่มีไหม ส่องดูดีครับมีนะครับเส้นแตกเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับนี่ เลข7ตรงนี้มี ข้าง ชัดเจนไหมครับ นะครับเป็นก้อนตรงนี้ เห็นไหมครับ เป็นขยักนะครับเราจะดูไงมันชัดเจน นี่ครับจะเป็น คึกตรงนี้ครับเป็นก้อนกลมๆตรงหัวเข่านี่นะครับ จะเป็นขั้นตรงนี้ ดูฐานโอเคชัดเจนดูเข็ม นี่ครับนี่ครับตำหนิครับเส้นเข็มโอเค จะชัดแบบนี้นะครับองค์เมื่อกี้มีไหม มีครับนี่ครับชัดเจนเลยครับนี่ คมๆอีกองค์หนึ่งครับนี่สมมุติว่าอย่างนี้ดูยังไงเดิมๆนี่ก็ดูไม่ได้นะครับ แทบจะมองไม่เห็นนะครับนี่มีหน้ามีตาล้างมาสวยเลยครับเจ้าของไม่ให้ล้างครับนี่ต้องพลิกมาดูตรงนี้ครับนี่ครับเป็นก้อนตรงนี้ ชัดเจน เห็นไหมครับ เนี่ยครับเนี่ยเราพิจารณาตรงนี้โอ้ มีสิทธิ์แท้แล้วดูอย่างอื่นเข็มอันนี้ไม่มีนะครับเข่าตรงนี้หายเนี่ยครับ นี่เราก็มาพิจารณาดูเนื้อ รูปภาพทรง ด้านหลังอ๋อนี่อันนี้องค์นี้มีเม็ดแรกนะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับลายมือด้านหลังนะครับผม ลายมือด้านหลังลายมือด้านหลังสำคัญเลยครับถ้าดูนี่คือแบบ เราอาจจะดูเป็นในแป๊บเดียวนะครับเห็นไหมครับลายมือตรงนี้ครับจะเส้นใหญ่ๆเส้นเล็กก็ช่างครับแต่จะเป็นลายมือยาวๆอย่างนี้นะครับ เป็นปื้นขึ้นไปนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกองค์หนึ่ง เนี่ยครับเห็นไหม มาเทียบกันเลยครับจะเป็นลายมือยาวๆขึ้นไปอย่างนี้นะครับเห็นไหม ยาวๆอย่างนี้จะฝั่งไหนก็ได้ครับหรือว่าตัดขวางครับแต่ว่าจะเป็นลายมือแบบนี้ครับ ยาวๆขึ้นไป นี่ นะเห็นไหมครับ นี่ ยาวๆขึ้นไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับยาวๆขึ้นไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับหลังครับมีรอยปาดข้างอูมๆนี้นะครับ เม็ดแร่ครับสำคัญนะครับนี่ เม็ดแร่แดงครับสำคัญเลย นี่ลายมือด้านหลังครับเห็นไหมครับ ยาวๆขึ้นไปเลย นี่ครับจำให้ดีครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเม็ดแร่ครับ ตรงนี้ครับเนี่ยครับพระคงลำพูนครับดูแค่นี้จบเลยครับผมขอบคุณมากๆครับ